มาแล้วจ้า
เอาแล้วกับพี่น้องครับเร็วทันใจไว้ทันตาคงคาจะระเบิดเป็นไฟแล้วในขณะนี้เอาละพี่น้องดูดูดีๆมีเฮกับคู่นี้เอาแล้วว่ามาว่ามานางสาวเกศแก้วจากพี่น้องตำบลเจ้าตาอยู่ในร่องน้ำสีแดงธิดาสมนึกอยู่ในร่องน้ำสีน้ำเงินใส่กันมาแบบระเบิดเติมเติมเลยทีเดียวหัวต่อหัวท้ายต่อท้ายปลายต่อปลายใส่กันมาระเบิดเติมเติมแล้วครับท่านผู้ชม
เอาละครับพี่น้องต้องจับจับตาดูดีๆไม่ต้องคุยไม่ต้องคุยตอนนี้แก้แก้วเราแบบแบบตีแต่วันนี้สมนึกดีจริงคู่กินจะกอดขอกันมาทีแล้วไม่ต้องพูดไม่ต้องคุยไม่ต้องเสไม่ต้องนี้ขายจริงใส่กันมาจัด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 ครับตอนนี้แก้แก้วจับดีตลอดโอ้สมนึกเบียดมาจับแบบอยู่จับดีตลอดพันไม่ใส่กันมาครับท่านผู้ชม
มาแล้วหมวยมามามาแต่ของเขาของเราก็มาว่ายังไงเกตแก้วจากเจ้าทางกับลูกสาวตกนึกแก้วอ่อนคู่ขี้ทุสีแบบนี้ที่จะมาต่างคนต่างคิดต่างคนต่างทำต่างคนต่างมันต่างคนต่างได้เปรียบเกตแก้วรู้น้ำแล้วตกนึกรู้น้ำเว้ยตกนึกแก้ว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 ตกนึกตกนึกแก้ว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 ตกนึกแล้วสุดท้ายก็
เข้าเส้นชัย ขอเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องชาวเรือทั้งสองลำด้วยขอบคุณนักกีฬาทั้งสองทีมขอบคุณเยอะๆขอบคุณมากมายครับ